สวัสดีครับผมซันคาร์มิวกนะครับวันนี้มีของดีๆหายากมาให้ดูครับก็จะเป็นเสียงกลางโค้งพอดีมีคนเขาไปเดินแล้วตลาดนัดแล้วเจอลำโพงโค้งนี้เขาเลยซื้อมาแล้วผมก็หาดอกซับอันนี้มาต่อให้ครับโอ้เสียงดีมากเลย แล้วความพิเศษคือแอมตัวนี้เป็นแอมในตัวแล้วก็มีบลูทูธในตัวซับแยกกลางแยกเสียงดีมากเลยครับตัวนี้ถ้าใครไปเจอลำโพงแบบนี้ไปเดินตลาดนัดเปิดไทยเปิดอะไรงี้ก็ซื้อมาได้เลยครับเสียงดีมากเลยไม่ผิดหวังเลยครับแต่ทีนี้ก็มาใส่เป็นซับบอตตัน เป็นซับบอตตันเสียงจะออกแนวนุ่มมากเลยครับน่าฟังเก็บไว้ฟังในห้องนีดีมากเลยครับเจ๋วแล้วครับชุดนี้โอเคเลยเล่ถ่ายมาให้ได้ดูกันครับ Low-key and stand candid reflecting all the things I try my hand at Search for the equation to persuasions I'm used to finding comfort in the zones a class of classic bones I can lose to. A mountain is fontaine spinning and monsoon, and grinning is this Explosive how I came Rolling down the hills, cause life's a